ยานเกราะติดอาวุธหนักได้รับการขนานนามว่าเป็นดวงตาและกำปั้นของสนามรบในยุคใหม่ พวกมันกลายมาเป็นอาวุธสำคัญในกองทัพของแทบทุกชาติบนโลก ในประเทศไทยของเราก็มียุทโธปกรณ์ที่ทรงอานุภาพอย่างปืนใหญ่อัตราจร M758 ATMG ที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยความสามารถในการยิงถล่มเป้าหมายจากระยะไกลอย่างแม่นยำและพลังทำลายอันทรงพลังได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การรบสมัยใหม่ของไทยตั้งแต่การป้องกันอาณาเขตไปจนถึงการสนับสนุนในภารกิจระหว่างประเทศ วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงครามเราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวเบื้องหลังและความลับของ M758 ATMG อาวุธที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการยิงสนับสนุนในสนามรบของกองทัพไทย ในยุคที่การรบต้องพึ่งพาเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ความคล่องตัวและความแม่นยำของอาวุธกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถกำหนดชัยชนะในสนามรบ หนึ่งในอาวุธที่ยังคงเป็นหัวใจหลักของกองทัพทั่วโลกมันก็คือปืนใหญ่ซึ่งมีหน้าที่ทั้งการโจมตีระยะไกลการสนับสนุนการรบและการสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ แต่ในขณะเดียวกันปืนใหญ่แบบดั้งเดิมกลับมีข้อจำกัดหลายประการที่ลดประสิทธิภาพในการใช้งานในสนามรบสมัยใหม่ บริษัทโซแทมซิสเต็มซึ่งปัจจุบันคือเอลบิทซิสเต็มจากประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นผู้นำในการพัฒนาปืนใหญ่และระบบอาวุธมาตรฐานระดับโลกพวกเขาได้มองเห็นถึงความจำเป็นในการปรับปรุงระบบปืนใหญ่ที่มีอยู่ให้มีความเหมาะสมกับความต้องการในยุคใหม่จึงได้เกิดเป็นโครงการพัฒนา ATMOS หรือ ATMOS ชื่อเต็มๆคือ Autonomous Truck Mount Howitzer System ซึ่งกลายมาเป็นหนึ่งในปืนใหญ่อัตราจรแบบล้อยางที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบัน ย้อนเวลากลับไปก่อนหน้าการพัฒนา ATMOS กองทัพในหลายประเทศทั่วโลกนิยมใช้ปืนใหญ่อัตราจรแบบสายพานหรือตีนตะขาบซึ่งมีความแข็งแกร่งและสามารถใช้งานในพื้นที่ยากลำบากได้ดีแต่ปืนใหญ่แบบสายพานกลับมีข้อเสียที่สำคัญเช่นน้ำหนักที่มากเกินไปทำให้ต้องใช้ยานพาหนะขนาดใหญ่เพื่อการขนส่งอีกทั้งการบำรุงรักษาก็ซับซ้อนรวมถึงต้นทุนการผลิตและค่าใช้จ่ายระยะยาวที่สูงมากในขณะเดียวกันสนามรบในช่วงศตวรรษที่ 21 ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างมากความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่รวดเร็วการเคลื่อนย้ายข้ามพื้นที่ที่หลากหลายเช่นทะเลทรายป่าเขาหรือเมืองที่มีสิ่งกีดขวางได้กลายเป็นความต้องการที่สำคัญกองทัพของหลายประเทศจึงเริ่มตระหนักว่าปืนใหญ่ในรูปแบบเดิมๆไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากข้อจำกัดดังกล่าว Soltam System ได้ริเริ่มแนวคิดในการพัฒนาปืนใหญ่อัตราจรแบบล้อยางที่มีความสามารถเหนือกว่าปืนใหญ่แบบสายพาน พวกเขามุ่งเน้นที่จะพัฒนาอาวุธที่มีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศ ลดต้นทุนการผลิต การบำรุงรักษา และยังสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าในตลาดต่างประเทศ โครงการ Atmos ถูกออกแบบทางด้านความคล่องตัวและความแม่นยำในการยิง โดยใช้รถบรรทุกแบบ 6x6 เป็นฐาน ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่า และสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ Atmos ยังมีความสามารถในการยิงกระสุนหลากหลายประเภท ตามมาตรฐานของนาโตโดยกระบอกปืนขนาด 155 มิลลิเมตร สามารถปรับความยาวกระบอกได้ตั้งแต่ 39 caliber ไปจนถึง 52 caliber เพื่อเพิ่มพิสัยการยิงให้ถึง 41 กิโลเมตร ข้อได้เปรียบสำคัญของปืนใหญ่อัตราจรล้อยางแบบนี้ คือราคาที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับปืนใหญ่อัตราจรแบบสายพาน นอกจากนี้ยังมีต้นทุนการใช้งาน และการบำรุงรักษาต่ำกว่า ใช้งานง่ายกว่า และมีความคล่องตัวทางยุทธศาสตร์สูงกว่า เนื่องจากพวกมันไม่ต้องพึ่งพารถขนส่งขนาดใหญ่ เช่น Heavy Equipment Transport หลังจากที่ระบบนี้ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1999 โครงการ Atmos ถูกพัฒนาขึ้นในฐานะโครงการลงทุนส่วนตัวของบริษัท โดยที่จะมุ่งเน้นไปที่ตลาดส่งออกเป็นหลัก แม้ระบบดังกล่าวจะถูกสาธิตให้กับกองกำลังป้องกันอิสราเอลแล้วก็ตาม ในช่วงปลายปี 2001 บริษัท Soltam System ได้เปิดเผยรายละเอียดของ Atmos 2000 รุ่นล่าสุด ซึ่งเป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยางขนาด 155 มิลลิเมตร ที่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Self Propelled Wheel Gun หรือ SPWG โดย Atmos 2000 ได้ผ่านการทดสอบในอิสราเอลอย่างเข้มข้น โดยมีการยิงทดสอบกระสุนมากกว่า 1,000 นัด เพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของระบบ ต่อมาในช่วงกลางปี 2003 มีลูกค้ารายหนึ่งจากตลาดส่งออกที่ไม่เปิดเผยชื่อ ได้ลงนามในสัญญามูลค่า 5 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับการสั่งซื้อ Atmos 2000 จำนวนหนึ่ง และในปลายปี 2004 กองกำลังป้องกันอิสราเอลได้ทำการทดสอบภาคสนามอย่างกว้างขวางกับระบบ Atmos รุ่น 155 มิลลิเมตร 39 caliber ซึ่งได้เป็นการยืนยันถึงศักยภาพในการรบของปืนใหญ่อัตราจรรุ่นนี้ในสนามจริงไม่เพียงเท่านั้น Atmos ยังได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละประเทศ ยกตัวอย่างเช่น รุ่น ATROM สำหรับโรมาเนีย ซึ่งติดตั้งบนรถบรรทุกโรมัน 6x6 และรุ่น AHS Field สำหรับโปแลนด์ที่ผสานระบบควบคุมการยิงขั้นสูง มาในส่วนของประเทศไทย ทางกองทัพได้ร่วมมือกับ Elbit System ในการพัฒนา Atmos ให้เหมาะสมกับการใช้งานในประเทศ โดยรุ่นที่ประจำการในไทย คือปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง M758 ATMG ของกองทัพบก ที่พัฒนาขึ้นจากระบบ Atmos ของบริษัท Elbit System ประเทศอิสราเอล โดยบูรณาการเข้ากับรถบรรทุกทาตรา 6x6 ขนาด 10 ตัน จากสาธารณรัฐเช็กใช้เครื่องยนต์ 400 แรงม้า ความจุถังน้ำมัน 220 ลิตร ความเร็วสูงสุดบนถนน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระยะปฏิบัติการ 400 กิโลเมตร คุณสมบัติหลักของ M758 ATMG คือปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรที่มีขนาดความยาวลำกล้อง 52 แคลิเบอร์ เมื่อใช้กระสุน M107 High Explosive รุ่นเก่า ปืนจะสามารถยิงได้ไกล 24.5 กิโลเมตร ด้วยกระสุนนาโต้ L15 High Explosive ปืนรุ่นนี้จะมีระยะการยิงที่น่าเกรงขามถึง 30 กิโลเมตร แต่เมื่อปืนใช้คู่กับกระสุน Extended Length Full Bore Brace Breech จะทำให้ปืนมีระยะการยิงสูงสุดถึง 40 กิโลเมตร ปืนใหญ่มีมุมยิง-35 ถึง 1,240 มิลลิเมตรบรรจุกระสุนพร้อมยิง 18 นัด ระยะเวลาพร้อมยิง 2 นาที ความเร็วในการยิง 2 นัดต่อนาที น้ำหนักรวมทั้งระบบ 26.2 ตัน ใช้ลูกเรือในการปฏิบัติการ 2-6 นาย ระบบปืนใหญ่นี้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ช่วยในการนำทางและการเล็งเป้าหมายอย่างแม่นยำ โดยระบบนี้ซึ่งติดตั้งบนรถบรรทุกทาตรา 6x6 ทำให้มีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศ M758 ATMG ได้รับการออกแบบให้เข้ากันกับเครือข่ายของถนนในชนบท เช่นเดียวกับ Atmos 2000 ตัวดั้งเดิมของอิสราเอล มาพร้อมกับระบบนำทาง และการวางตำแหน่งบนตัวเครื่อง รวมถึงการตั้งค่า การวาง และการบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติ ช่วยให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และยิงแบบ Shoot and Scoot หรือที่เราเรียกกันว่า ยิงแล้วย้ายที่ กองทัพบกได้ลงนามในสัญญาในการจัดหา M758 ATMG ครั้งแรกในช่วงปีพ.ศ. 2563 โดยอาวุธรุ่นนี้ถูกผลิตและประกอบขึ้นในประเทศไทยที่โรงงานของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธหรือสอว.ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดลพบุรี โดยศูนย์การผลิตแห่งนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารหรือสอพท.กระทรวงกลาโหม การผลิตในประเทศไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนการจัดหาแต่ยังสร้างโอกาสในการพัฒนาทักษะและศักยภาพในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญในการสร้างความพึ่งพาตนเองในด้านยุทโธปกรณ์ กองทัพบกเริ่มรับมอบปืนใหญ่ M758 ชุดแรกจำนวน 24 ระบบในช่วงปีพ.ศ. 2565 และได้ทำการประจำการในกองพลทหารปืนใหญ่และกองพันทหารปืนใหญ่ต่างๆเพื่อสนับสนุนหน่วยรบหลักเช่นกองพันทหารราบและกองพันทหารม้า ในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 กองทัพบกไทยได้รับมอบ M758 เพิ่มอีก 6 ระบบทำให้จำนวนปืนใหญ่อัตราจรล้อยางรุ่นนี้ในประจำการเพิ่มขึ้นเป็น 30 ระบบ ซึ่งการเพิ่มกำลังรบครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมศักยภาพในการปฏิบัติการของหน่วยปืนใหญ่ในภารกิจยุทธศาสตร์ เช่นการป้องกันชายแดน การสนับสนุนภารกิจระหว่างประเทศ และการปฏิบัติการในพื้นที่ธุรกันดาร จากบทเรียนในการต่อสู้ที่ผ่านมาของกองทัพไทย ก่อนการเข้าประจำการของ M758 ปืนใหญ่อัตราจรที่สร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพมากที่สุดในเวลานั้น คือซีซ่า ปืนใหญ่อัตราจรสัญชาติฝรั่งเศส หากเปรียบเทียบกับซีซ่า ซึ่งเป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยางที่กองทัพบกเคยใช้ในความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซีซ่าได้พิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพในด้านความแม่นยำและระยะการยิงที่ครอบคลุมด้วยวิสัยการยิงสูงสุด 42 กิโลเมตรและระบบช่วยยิงที่สามารถรองรับปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าซีซ่าจะเป็นหนึ่งในปืนใหญ่อัตราจรล้อยางที่ได้รับความนิยม และยังเคยมีบทบาทสำคัญในกองทัพบกไทย แต่เมื่อเปรียบเทียบกับ M758 ATMG ซึ่งเป็นระบบที่พัฒนาขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อรองรับความต้องการของกองทัพไทยโดยเฉพาะซีซ่ามีจุดด้อยหลายประการที่ไม่อาจตอบโจทย์ได้ในระยะยาวสำหรับการใช้งานในบริบทของประเทศไทย หากตัดเรื่องสเปคของอาวุธและตัวรถออกไป เนื่องจากทั้งสองมีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันมาก หนึ่งในข้อด้อยสำคัญของซีซ่าคือระบบนี้ต้องพึ่งพาการนำเข้าตัวอุปกรณ์และอะไหล่จากบริษัท Nexter System ประเทศฝรั่งเศส ส่งผลให้การจัดหาและการซ่อมบำรุงมีต้นทุนที่สูงกว่า M758 อย่างมาก นอกจากนี้การซ่อมแซมในกรณีที่เกิดความเสียหายต้องใช้เวลาและการประสานงานกับบริษัทผู้ผลิตโดยตรง ซึ่งอาจทำให้เกิดความล่าช้าในสถานการณ์ที่ต้องการการตอบสนองอย่างฉับไว ในทางตรงกันข้าม M758 ATMG มันถูกผลิตและประกอบในประเทศไทย ภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ สอพท.ทำให้สามารถลดต้นทุนในระยะยาว และเพิ่มความมั่นใจในเรื่องการบำรุงรักษา และการจัดหาอะไหล่ได้ทันที นอกจากนี้การผลิตภายในประเทศยังจะเสริมความมั่นคงทางยุทโธปกรณ์และลดการพึ่งพาจากต่างประเทศในระยะยาว นอกจากบทบาทสำคัญในกองทัพบกไทยแล้ว ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง M758 ATMG ยังได้รับความสนใจจากกองทัพเรือไทย โดยเฉพาะในหน่วยนาวิกโยธิน ในวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 กองทัพเรือไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการรับมอบปืนใหญ่อัตราจรแบบ M758 ATMG ซึ่งผลิตและประกอบภายในประเทศอย่างสมบูรณ์ ภายใต้การกำกับดูแลของสอว และสอพท.
พิธีส่งมอบจัดขึ้นโดยมีผู้อำนวยการ สอว สอพท เป็นประธานในการส่งมอบปืนใหญ่อัตราจรจำนวน 1 กองร้อยหรือ 6 ระบบให้แก่กองทัพเรือ โดยปืนใหญ่เหล่านี้ถูกกำหนดให้ประจำการในหน่วยนาวิกโยธิน ซึ่งเป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือที่ปฏิบัติภารกิจทั้งทางบกและทางน้ำ M758 ATMG ที่เข้าประจำการในหน่วยนาวิกโยธิน มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนยุทธการในพื้นที่ชายแดนและชายฝั่ง อาทิเช่น การยิงสนับสนุนหน่วยรบหลักในปฏิบัติการภาคสนาม การเสริมกำลังป้องกันในจุดยุทธศาสตร์ และการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกล ด้วยความสามารถในการยิงไกลถึง 40 กิโลเมตร และระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำ M758 จะทำให้หน่วยนาวิกโยธิน สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในปัจจุบันกองทัพเรือไทยก็ได้มีแผนที่จะจัดหา M758 เพิ่มเติมอีก 6 ระบบ มูลค่า 865 ล้านบาท หรือ 26 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อเสริมกำลังรบให้หน่วยนาวิกโยธิน โดยการผลิตทั้งหมดจะดำเนินการภายในประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายในการส่งเสริมความสามารถทางการผลิตอาวุธภายในประเทศ และลดการพึ่งพาการนำเข้า ปืนใหญ่อัตราจร 155 มิลลิเมตร M758 ATMG คืออีกก้าวสำคัญของการพัฒนากำลังรบของกองทัพไทยทั้งในด้านการเพิ่มศักยภาพและความคล่องตัวในสมรภูมิ โดยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการผลิตในประเทศ มันไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ความต้องการทางยุทธศาสตร์สมัยใหม่ แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับปืนใหญ่นี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อไปของเรา ถ้าหากว่ามีข้อมูลใดตกหล่น ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์แก้ไขได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ